สวัสดีค่ะ ดิฉัน ONNICHA THENKHAMNAO นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาไฟฟ้า มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการไปฝึกงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ค่ะ รายละเอียดการปฏิบัติงานนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาค่ะ ถึง สิบห้า สิงหาค่ะ เป็นระยะเวลา สาม เดือน ที่กองบริหารจัดการสวิตช์เกียร์ค่ะ วิสัยทัศน์ขององค์กรค่ะ เป็นองค์กรดิจิทัลชั้นนำในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าและพลังงานทางเลือกของอาเซียนค่ะ สินค้าบริการก็จะมีการจำหน่ายไฟฟ้า การติดตั้งและตรวจสอบระบบไฟฟ้า เอ่อ บริการเทคโนโลยีอัจฉริยะต่างๆค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ เป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้กระทรวงมหาดไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสาม มีหน้าที่หลักในการจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าให้แก่ประชาชนเขตภูมิภาคทั่วประเทศค่ะ ผู้ว่าการไฟฟ้าคนปัจจุบันนะคะ ก็คือ นายมงคล ตรีกิจจานนท์ค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สอง ประเภทค่ะ ก็จะมีงานที่ออฟฟิศนะคะ ก็จะศึกษาเกี่ยวกับเอกสารจัดใบสเปคสวิตช์เกียร์ เอ่อ เรียนรู้ระบบ แซป นะคะ สรุปข้อมูลอุปกรณ์ที่ใช้ในโครงงาน เอ่อ การศึกษาบำรุงระบบไฟฟ้า การวางแผนติดตั้งหรือซ่อมแซมค่ะ ศึกษาระบบ control มอเตอร์ control สวิตช์เกียร์ รีเลย์ค่ะ ทักษะที่ใช้ในงานนะคะ ก็จะต้องมีความเข้าใจหลักการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูง เช่น เอ เอส จี เอ เอส Circuit Breaker นะคะ ทำงานเป็นทีมกับวิศวกรค่ะ ก็จะมีการเข้าร่วมการบรรยายให้ความรู้ต่างๆนะคะ การนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใช้กับ Substation นะคะ งาน onsite ก็จะมีไปตามสถานีต่างๆนะคะ วังน้อย สระบุรี เสนา บางสมัคร รังสิตใต้ มีไปคลังสินค้ารังสิตนะคะ มีไปประชุมที่สามพราน มีสมุทรสาคร บางขัน และก็บ้านแพ้วค่ะ Substation นะคะ ที่ไปศึกษามามี สอง ประเภท ก็จะเป็นแบบ เอ เอส และ จี เอ เอส ค่ะ เอ เอส ก็จะเป็นประเภทที่ใช้อากาศเป็นฉนวนระหว่างอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ส่วน จี เอ เอส จะใช้แก๊ส เอส เอ็ม ซิกซ์ ค่ะ ที่แรกนะคะก็จะเป็นวังน้อยสองค่ะ มีการ test เบรกเกอร์นะคะ Timing Test เวลาตอน close trip ค่ะ Insulation Resistance นะคะ เป็นการวัดค่าความเป็นฉนวนค่ะ เอส เอฟ ซิกซ์ Gas Pressure นะคะ แล้วก็ Contact Resistance ค่ะ วัดความต้านทานของแต่ละจุดสัมผัสค่ะ เสนานะคะ เป็นการยก pole ออกค่ะ เพื่อเปลี่ยน O-ring ค่ะ เนื่องจากมีแก๊สรั่วค่ะ ก็จะเริ่มด้วยการดูดแก๊ส เอฟ เอฟ ซิก ออกเก็บไว้นะคะ ถอด pole ออกจากเบรกเกอร์ค่ะ cleansing fix contact และ moving contact ค่ะ แล้วก็ใส่ O-ring อันใหม่ แล้วก็ประกอบทุกอย่างเข้ากับที่เดิมค่ะ สถานีต่อไปนะคะ เป็นสถานีบ้านแพ้วค่ะ บ้านแพ้วนะคะ เป็นการเปลี่ยน circuit breaker ใหม่ทั้ง สาม เฟสนะคะ เนื่องจากอันเดิมเนี่ย สวิตช์สปริงที่เบรกเกอร์ใช้งานไม่ได้ค่ะ จึงทำให้ต้องยกเปลี่ยนใหม่ทั้งคานเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากการแก้วงจรตู้ control ใหม่นะคะ เพราะว่าตู้เดิมกับตู้ใหม่ไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยน wire mark ที่ตู้ wiring ใหม่ทั้งหมดเลย เนื่องให้ตรงกันกับที่วงจรที่วางไว้นะคะ เมื่อติดตั้งทุกอย่างเสร็จนะคะ ก็จะมีการ test ระบบทุกอย่างตาม list เลยนะคะ สถานีสระบุรี สอง นะคะ เป็นประเภท จี เอ เอส ค่ะ ในวันที่ไปนะคะ เป็นการ test แก๊ส เอส เอฟ ซิก ที่สวิตช์เกียร์ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี และ ยี่สิบสอง เค วี ค่ะ ดูเปอร์เซ็นต์ของ เอส เอฟ ซิก ค่ะ แล้วก็วัดค่าความชื้น วัดก๊าซ เอส โอ ทู นะคะให้สถานีบางสมัคร สอง นะคะ ในส่วนที่ไปนะคะจะเป็นห้องเคเบิลค่ะ มีการทดสอบ partial discharge นะคะ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของฉนวนภายในสายค่ะ หาจุดบกพร่องเพื่อจะแก้ไขได้ไม่ให้การเกิด breakdown ในอนาคตค่ะ สถานีสาคร เจ็ด นะคะ เป็นการทดสอบเครื่อง Modular เอส เอฟ ซิก เป็นเครื่อง test แก๊สนะคะ ที่สามารถถอดเปลี่ยนหรือเพิ่มโมดูลในการวัดได้นะคะ มีให้ทั้งหมด เก้า ช่องนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เซ็นเซอร์ในช่องนั้นได้เลย สถานีต่อไปนะคะ เป็นสถานีบางขันหนึ่งค่ะ เป็นการทดลองใช้เครื่อง Smart Dryer เอส เอฟ ซิก นะคะ จะเป็นประประเภทของเครื่องจะเป็น Automatic Drying System นะคะ คือสามารถใช้งานได้ Automatic ในการแยกความชื้นในแก๊ส เอส เอฟ ซิก ที่อยู่ในอุปกรณ์ จี เอ เอส ค่ะ เครื่องสามารถดูดแก๊สตามที่เรากำหนดไว้ได้เลยค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกงานนะคะ ได้ความรู้จากการทำงานกับอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูงทั้งระบบ เอ เอส และก็ จี เอส ค่ะ ได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือวิเคราะห์แบบมืออาชีพค่ะ ได้ประสบการณ์ภาคสนามในการตรวจสอบวิเคราะห์และบำรุงอุปกรณ์จริงค่ะ เอ่อ พัฒนาทักษะการทำงานร่วมกับทีม การปรับตัวเข้าหาระบบรัฐวิสาหกิจค่ะ มีโอกาสสังเกตขั้นตอนการทำงานในระบบมาตรฐานขององค์กรใหญ่ๆค่ะ ส่วนปัญหาที่เป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ ก็อาจจะมีความซับซ้อนของคำศัพท์เทคนิคและกระบวนการทำงานที่เฉพาะทาง เอ่อ ความเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยต่างๆที่ไม่สามารถทดลองทำได้จริงๆในบางส่วนค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอการฝึกงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ